ตรงตัวอยู่แล้วครับ คือปล่อยวางนี่ทุกคนก็พูดได้ แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าใจอ่ะไม่เหมือนกับร่างกาย ร่างกายนี่เวลาถือของหนักมันวางได้ทันที แต่ใจไม่ได้เป็นแบบนั้น ใจเนี่ยเราอยากจะวางมันไม่ได้วางได้ทันที มันต้องมีกระบวนการบางอย่าง ซึ่งทุกๆคนก็ทำเป็นอยู่แล้วนั่นแหละครับ ไอ้วางเนี่ยสุดท้ายต้องวาง อาจจะวางเรื่องนี้ได้เพราะวันเวลาช่วย อันนี้ก็คือสมรรถนะตัวเองอาจจะไม่มีพึ่งวันเวลา บางคนก็วางสิ่งนี้ได้เพราะว่า มันมีเงื่อนไขจำยอม หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าถ้าเราจะพึ่งสมรรถนะทางใจตนเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน แต่ทุกๆเรื่องในโลกอ่ะสุดท้ายเราปล่อยวางได้อยู่แล้ว ถ้าเวลามันนานพอ ถ้าเราปล่อยวางได้ช้าแล้วก็ เจ็บนานหน่อย ถ้าปล่อยวางได้เร็วก็เจ็บน้อยหน่อย แต่สุดท้ายยังไงทุกคนก็วาง ทุกคนก็ลืมนะครับ มันเป็นกลไกหนึ่งของของการทำงานของเวลา เวลากับตัวเรานี่มันสัมพันธ์กัน ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เรา ที่เราลืมไม่ได้ ถ้าเวลามันนานพอนะ ก็คือเราลืมได้ทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่า คุณลักษณะของจิตใจที่ที่มีความสามารถในการปล่อยวาง มันก็ทำให้ความทุกข์ของคนคนหนึ่งมันสั้น แต่ทีนี้ก็มันวนกลับไปที่เดิมครับ ไอ้การปล่อยวางเนี่ยมันไม่ได้เป็นเชิงทัศนคติ ความสามารถนี้มันเป็นความสามารถในเชิงของความรู้สึก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะปล่อยวางอะไรได้ครับ มันก็ต้องกลับมาดูว่าเราสั่งสมความรู้สึกตลอดชีวิตของเรามาเนี่ย มันเป็นแบบไหน เรามักจะคิดกันในมุมว่าเราอยากปล่อยวางแต่มันปล่อยวางไม่ได้ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้คนที่ไม่คิดมาก ให้มาคิดมากเขาก็ทำไม่ได้ เพราะเขาสั่งสมตัวเองมาเป็นแบบนั้น ทำไม่ได้นะครับ คนที่ไม่คิดมากจะบังคับตัวเองให้คิดมาก หรือคนที่ไม่เศร้าไม่เหงาเนี่ยที่เขารู้สึกว่า ไม่ได้เหงาอะไร แล้วก็อยู่คนเดียวได้ อยู่ดีๆจะมาบอกว่าให้เขา เศร้านานๆนี่เขาก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเราเป็นยังไงครับ เราจะเป็นเท่าที่เราเป็น ไม่ได้เป็นเท่าที่เราอยากจะเป็น ถ้าอยากวันนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราจะเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรง่าย หรือว่ามีความทุกข์น้อยๆครับ มันจะไม่ได้ได้ในทันที ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่คนอดทนรอไม่ได้ เราต้องเริ่มสั่งสมความคุ้นชินของความรู้สึกใหม่ ซึ่งมันจะสวนทางกับสิ่งที่เราเป็นมา เช่นถ้าเราเป็นคนที่เศร้ามาตลอด ถ้าจะให้เราเบิกบานในวันนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องค่อยๆรู้สึกตัว เวลาเศร้ารู้สึกตัว แล้วก็ดีดตัวเองขึ้นมาให้เร็ว สั่งสมความคุ้นชินใหม่ๆ ซึ่ง ซึ่งปัญหามันคือความคุ้นชินเก่าเนี่ยครับ มันเป็นเหมือนทะเลทรายดูด มันไม่ได้ปล่อยเราออกมาง่ายๆ เราต้องมีสติรู้รู้สึกตัวเร็ว แล้วก็มีความเข้มแข็งมากพอที่จะสลัดมันออกไปซ้ำๆ พอเราออกมาปุ๊บ มันก็ดูดเรากลับเข้ามาใหม่ เราออกมาปุ๊บ มันก็ดูดเข้ามาใหม่ ต้องมีการยื้อกันอย่างนี้ครับ ซ้ำๆ เป็นร้อยๆ เป็นพันๆ เป็นหมื่นๆ เป็นแสน เป็นล้านครั้ง แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้น ทีละนิดทีละหน่อย
ค่ะ ถ้าพูดในเชิงนิสัยอย่างเงี้ยค่ะคุณพศิน ก็เหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะ ถ้าเรานิสัยไม่ดีอยู่เราอยากจะดีขึ้น มันต้องทำสิ่งที่มันเป็นด้านตรงข้าม หรือว่าทวนกระแสของมัน
ครับ
เพื่อให้มันดีขึ้นค่ะ ช่วยอธิบายประเด็นนี้หน่อย
นิสัยเนี่ยผม ผมจะจะบอกแบบนี้ครับ มันมีสามส่วน ส่วนที่หนึ่งนี่คือพฤติกรรมภายนอก
ค่ะ
พฤติกรรมของคำพูดและการกระทำ ส่วนที่สองเนี่ยเป็นเชิงความคิด ส่วนที่สามเนี่ยคือความรู้สึก สามชั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าชั้นที่มันมีปัญหาและมันมีพลังมากที่สุดก็คือชั้นของความรู้สึก ถ้ามันเกิดความรู้สึกโกรธมาปุ๊บ ถ้าเรามีทัศนคติว่าความโกรธมันไม่ดี อ่ะ เราก็จะคอยป้องกัน ป้องกันไม่ให้มันทะลุออกมาในชั้นที่หนึ่ง คือคำพูดและการกระทำ แต่มันต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าเราจะมีทัศนคติที่ดี คือชั้นที่สองเราจะดีเนี่ย แต่ไอ้ชั้นที่สาม ชั้นในสุดเนี่ยครับ ชั้นที่มันลึกที่สุด ซึ่งเป็นชั้นของความรู้สึกเนี่ย มันก็ยังเป็นแบบเดิม พูดง่ายๆคือถ้าเราเป็นคนขี้โมโหอยู่ดีๆ จะให้เรามาใจเย็นมันเป็นไปไม่ได้ครับ เราก็ยังโมโหเหมือนเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่าเรารู้ตัวแล้ว อันนี้คือทัศนคติ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่างน้อยๆ เราต้องควบคุมพฤติกรรมภายนอกได้ ถึงแม้จิตใจลึกๆ เรายังรู้สึกโมโหเนี่ยครับ อันนี้มันเป็นต้นทางของความเปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆคือใจเราลึกๆอ่ะไม่ได้เปลี่ยนหรอก เพราะมันเปลี่ยนไม่ได้ทันที มันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะแสดงเจตจำนงของความตั้งใจได้ครับ ก็คือพฤติกรรมภายนอกสุด อย่างน้อยๆ เราต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้มันทะลุออกมานะครับ แล้วก็พร้อมกันนี้ก็ทำสามทางเนี่ยพร้อมๆกัน พฤติกรรมภายนอกเนี่ยทางกายทางวาจาเนี่ยมันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าถูกไหมครับ แต่ถ้าเราทำอันนี้อันเดียวมันจะพัฒนากลายเป็นความเก็บกด เราก็ต้องมีอันที่สองก็คือทบทวนซ้ำๆว่าอุปนิสัยที่มันที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันส่งผลเสียต่อชีวิตเราอย่างไร อันนี้คือใช้การวิเคราะห์ ส่วนที่สามคือเราต้องดูแลความรู้สึก อย่าให้มันเกิดความรู้สึกซ้ำในพฤติกรรมที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลง นึกออกไหมครับ อย่าเอาตัวเองเข้าไปแช่ เข้าไปจมในความรู้สึกตรงนั้น ถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปแช่ เข้าไปจมในความรู้สึกตรงนั้นนะครับ ไอ้สองโหมดแรกอ่ะ มันเป็นสิ่งที่รอวันพังทลาย เพราะพลังมันน้อย นึกออกไหมครับ พฤติกรรมภายนอกเนี่ยเราทำได้ทันที แต่เราต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอะไรลึกๆ เป็นแค่ป้องกัน เป็นแค่แก้ไปไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ส่วนใหญ่แล้วครับ สิ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงตนเองล้มเหลวอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ทำอันหลัง เขาทำแค่อันแรก แล้วเขาก็บอกตัวเองว่าเราต้องเป็นคนที่ใจเย็นขึ้นนะ
อืม
เราเป็นคนที่ปล่อยวางขึ้นนะ เราต้องเป็นคนที่ใจกว้างมากขึ้นนะ เขาบอกตัวเองแบบนี้ แต่เวลาที่เขาเกิดความรู้สึกเข้าไปแช่ในความรู้สึกเชิงลบอะครับ เขาไม่ดีดตัวเองออกมาให้เร็ว
อืม
นั่นหมายความว่าเขาแก้ไขปัญหาในขั้นนอกสุดถูกไหมครับ แล้วก็ขั้นทัศนคติความคิด แต่ขั้นที่มีพลังที่สุดอะเขากลับไปสนับสนุน
อืม
ให้ตัวเองยังอยู่ในความรู้สึกพวกนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นขั้นนี้ปกติมันก็มีพลังอยู่แล้ว แต่คุณก็ไม่ได้ตัดกำลังมันเลย ตัดกำลังมันก็คือเวลาที่คุณรู้สึกอะไร ที่คุณไม่ต้องการจะรู้สึกเช่นนั้น ที่คุณจะเปลี่ยนแปลง คุณอับกลับเอาตัวเองเข้าไปแช่ ที่คุณเอาตัวเองเข้าไปแช่เพราะอะไรครับ เพราะความรู้สึกเนี่ยมันจะจดจำ เวลาเรารู้สึกอะไรบ่อยๆนะครับ จิตเราจะชอบความรู้สึกนั้น แม้ว่าตรงกลางเราบอกว่าไม่ชอบนะครับ ทัศนคติอาจจะบอกว่าฉันไม่ชอบ ฉันต้องการเปลี่ยนแปลง แต่ความรู้สึกคุณน่ะคุณชอบมัน
อืม
เช่นคุณบอกว่าโมโหไม่ดี คุณต้องการเปลี่ยนแปลง ไอ้นี่คือตรงกลางต้องการเปลี่ยนแปลง แต่ลึกๆคุณชอบมัน เวลาที่คุณเศร้าคุณบอกว่าเนี่ยฉันต้องการเปลี่ยนแปลง ฉันไม่ต้องการอยู่ในความเศร้า แต่ลึกๆชอบมัน ชอบมันจึงอยู่กับมัน จึงปล่อยให้ตัวเองรู้สึกเช่นนั้น ซ้ำๆนานๆ แล้วพลังตรงนี้ครับ มันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้น สองอันนี้มันก็เขื่อนแตก คือหมายความว่าช่วงต้นปีเราอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง เราดูแลสองส่วนนี้
อืม
ส่วนหลังเราไม่ดูแล สองส่วนนี้ดูแลได้สักพักหนึ่ง มันทน อันนี้ส่งกระแสมาเรื่อยๆ ความรู้สึกส่งกระแสมาเรื่อยๆ มันยังทานทนได้พักหนึ่ง แต่ถ้าความรู้สึกยังส่งกระแสอยู่ไม่เลิก สองอันนี้มันก็มันก็พัง เพราะฉะนั้นต้องกลับมาดูแลความรู้สึกครับ แต่ทีนี้ดูแลความรู้สึกมันจะยาก มันยากเพราะอะไร เพราะเราจะมีชุดเหตุผลที่ทำให้เรายังสามารถที่จะอยู่ในความรู้สึกเช่นนั้นได้ เช่นเราเป็นคนขี้โมโหเนี่ย เราก็จะบอกว่าคนเนี้ยทำเช่นนี้ฉันก็เลยโมโห อันนี้เรามีเหตุผลที่เราจะอยู่ในความรู้สึกอย่างนั้น มันก็เลยฝึก ฝึกการโมโหให้มันคุ้นชินมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงตนเองจริงๆอ่ะ เราต้องออกจากอารมณ์นั้นน่ะอย่างไร้เงื่อนไข ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้สติสูงมากๆ เพราะว่ามันจะมีชุดเหตุผลนะครับ ชุดเหตุผลที่เราทำให้เรามีความชอบธรรมที่จะอยู่ในอารมณ์เช่นนั้น แล้วจริงๆแล้วลึกๆเราก็ชอบมันด้วย นี่คือปัญหาใหญ่ที่มันทับซ้อนกันอีก คือเรากลับไปชอบนิสัยที่เราอยากจะเปลี่ยน